สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับ วันนี้มีโอกาสที่จะนำเสนอ ความรู้ใหม่นะครับของเกษตรในรั้วบ้านที่กำลังทดลองทำนะครับ เราปลูกพืชผักในดิน เจอปัญหาดินไม่ดี แล้วก็ฝนตกเน่าวันนี้เราเปลี่ยนรูปแบบมาปลูกพืชผักในน้ำโดยใช้ปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะครับ ขั้นตอนของเราเตรียมกล้าผักใส่กระถางมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมถังที่จะใส่ปุ๋ย B ปุ๋ย A เรียบร้อยแล้ว พืชผักที่เราใส่แก้วไว้เพื่อที่จะเอามาปลูกก็คือมี ผักชีฝรั่ง แล้วก็โหระพาสะระแหน่ แล้วก็ผักแพรวครับ เราเอามาทดลองปลูกดู เราเตรียมใส่กระถางใส่ถังเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมปุ๋ยลงไปนะ เราเตรียมที่จะปลูก ผัก ในกระถาง น้ำแล้วนะครับ โดยเราจะ ผสมปุ๋ยขั้นตอนต่อไปก็เป็นการผสมปุ๋ยธาตุอาหาร A และก็ B นะครับ ในถังนี้ มีปริมาณน้ำประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะครับ เราก็จะใช้อัตราส่วน ปุ๋ย A สอง จุดห้า ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร อันนี้ ยี่สิบ ลิตรก็จะได้ประมาณ ก็จะใช้ปุ๋ยอย่างละ ห้าสิบ ซีซีครับ หยิบไปเลยครับ ครับ นี่คือปุ๋ย A นะครับ ต่อไปเป็นปุ๋ย B ธาตุ B นะครับ เราผสม ปุ๋ย A กับปุ๋ย B เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะคน คนให้สารอาหาร ให้เข้ากันก่อน ประมาณสักห้านาที แล้วค่อยเอา ต้นพืช ผักที่เราจะปลูกนี้ลง โอเคเรียบร้อยแล้ว วางลงไปเลยครับ ก็เรียบร้อยครับ น้ำ ยี่สิบ ซีซี เราใช้ปุ๋ย A ห้าสิบ ซีซี ปุ๋ย B ห้าสิบ ซีซี ผสมกันเรียบร้อยแล้ว วางเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราก็จะมาติดตามการเติบโตของเขานะครับ นี่ก็คือการทดลองปลูกผัก ในน้ำโดยใช้ปุ๋ย A ปุ๋ย B ครับ ส่วนกระถางถังน้ำที่ตั้งเรียงไว้นี่ก็คือแผนต่อไปเราก็จะปลูก ผักต่อ ผักที่เราปลูกก็คือเราแช่ไว้แล้วนี่ก็คือผักกาดขาวใหญ่แล้วก็ผักบุ้ง เมื่อเขาเกิดเป็นต้นกล้าอ่อนขึ้นมาเราก็จะเอามาใส่ในนี้ นี่ก็คือวัสดุ ดี ไอ วาย ที่เรา เตรียมไว้ เดี๋ยวมาติดตามนะครับ การทดลองการปลูกพืชผักในน้ำโดยใช้ปุ๋ย สองตัวนี้ ก็คือปุ๋ย A และก็ปุ๋ย B เป็นการทดลองปลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้ากันนะครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ